สวัสดีค่ะ Good morning Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะเนี่ยแหละค่ะตอนเช้าตอนเช้านะคะ เช้าวันศุกร์ฝนตกนะคะ ตกตั้งแต่เช้าเลย อากาศเน่าๆ ตื่นเช้ามาก็ทำงานบ้านนะคะ <laughs> ตื่นสายนิดหน่อยนะคะ ตื่นสายนิดหน่อย วันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ ลูกๆปิดเทอมนะคะ ก็วันจันทร์ค่ะโรงเรียนก็ถึงจะเปิดเทอม บ้านก็ไปทำงาน ไปบ้านทำงานเย็นนี้นะคะ ล้างถ้วยแบบฝรั่ง ล้างถ้วยแบบฝรั่งล้างแบบว่าบ่ต้องเอาน้ำออก <laughs> บ่ต้องล้างฟอง แต่ว่าแม่บ้านก็ล้างคือเก่า มันเป็นแบบว่าเขารับรองมาแล้วว่ามันปลอดภัยจังซี่นะ เพราะว่าเกาะอังกฤษเขาประหยัดน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำราคาแพง น้ำราคาแพงนะคะ เพราะว่าอยู่เกาะ บิลค่าน้ำต้องประหยัดซอยกันว่าซั่นเถาะ เพราะว่าเกาะอยู่ไสน้ำก็แพงเบิดละน้ำจืด แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับอัตราส่วนของพลเมือง ทางแม่บ้านอยู่ทางใต้นะคะ อยู่ทางใต้บ่ได้อยู่ทางเหนือบ่ได้อยู่ภาคกลางของอังกฤษนะคะแม่บ้านอยู่ภาคใต้ของอังกฤษจำนวนคนก็บ่ค่อยหลายส่ำภาคกลางภาคหยังจั่งซี้นะ ติดทะเลว่าง่ายว่าพวกแม่บ้านอยู่ติดทะเล แต่ช่วงนี้เขาก็บ่ได้ไปเที่ยวทะเลกันหรอกค่ะ เพราะว่าลมฝนมันคลื่นมันสูงมันอันตราย วันนี้วันซักผ้านะคะแม่บ้านก็สิซักผ้าเมื่อวานนี้พับผ้าแล้ว <laughs> ซักผ้า งานบ้านมันก็เฮ็ดงานบ่แล้วบ่เลิกบ่นี่จักเทื่อเนาะมันต้องเฮ็ดประจำอยู่แล้วแม่บ้านทำแซนด์วิชนะคะ for lunch ให้ลูกเฮ็ดแซนด์วิชให้เขาใกล้สิเที่ยงแล้วนะคะแม่บ้านสิกินอบหมูสามชั้นกับส้มตำว่าซั่น <laughs> บ่กินข้าวเหนียวดอก แซนด์วิชก็กินง่ายๆกินรองท้องนะคะบ่ได้หนักหนักมื้อเย็น มื้อเย็นได้อะไรกินค่อยมาดูกัน ว่าสิแม่บ้านว่าสิอบบ่แม่นอบหรอกว่าสิทอดปีกไก่ ชุบแป้งทอดมื้อแลงเนี่ยเขาสิอยากบ่กินอยู่ดอกข้าวเหนียวจักหน่อยว่าแล้วก็ได้ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย กินข้าวเที่ยงทีเดียวเลย กินง่ายๆนะคะ บ่ายตอนแลงค่อยกินนำกันอีก ทาดา กินอาหารเที่ยงกับแม่บ้านนะคะ แม่บ้านได้ตำบักหุ่งกับอบหมูสามชั้น มันคือเหลือแต่มื้อแลงเฮ็ดอิหยังน้อยๆกินเอากับลูกกับสามี เพราะว่ามื้อแลงแม่บ้านเฮ็ดงานเนาะ มายกเลิกงานกันอีกก็ตายออกแล้วเนาะ เหลือก็จะเอาไว้กินเขา เข้าตู้เย็น กินแล้วก็จะไปพักผ่อน กินมาเยอะเนี่ยแล้วนะคะ กินแล้วก็จะไปพักผ่อนค่ะทีนี้ คืนนี้ทำงาน ซักผ้า อบผ้า เปลี่ยนผ้าปู ตอนนี้เดี๋ยวทำงานต่อ <laughs> บ่มีเวียกนะคะ มีก็มีอยู่ละเวียก ก็ซักผ้า ทั้งเฮ็ดงานบ้านอิหยังแหน่ เวียกงานบ้านมันบ่แล้วจักเทื่อดอก แม่บ้านก็ยังซักผ้า ผ้าก็ยังซักอยู่ คาเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าก็ยังอบอยู่ เลยมานอนเบิ่งหนังเล่นจักคราวนะคะ มาคุยกันเล่นเนาะ ซึ่งลูกก็ไปเล่นเกม ลูกเขาก็เล่นเกมล่ะ มื้อนี้ก็ออกไปทางนอกบ่ได้นะคะ ฝนตกที่บ้านให้เบิ่งล่ะ ตั้งแต่เช้าๆจนฮอดปัจจุบันนี้ฝนก็ยังตกอยู่ เฮ้ย สถานการณ์อยู่นี่มันก็เริ่มตึงเครียดขึ้นเนาะค่ะเนาะ ขนาดอยู่ฝรั่งเศสก็เริ่มล็อกดาวน์แล้วนะคะ อีกเดือนหนึ่งล็อกดาวน์เดือนหนึ่ง แต่ว่าอยู่อังกฤษนี่ล็อกเป็นบางเมือง แต่เมืองแม่บ้านอยู่ทางใต้หั้นได้ถึงขั้นกับล็อกดาวน์นะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในเทียร์ 1 อยู่นะคะ เขาก็นับตามตาราง คือว่าคน 1,000 คนติดเท่านั้นเท่านี้ เขาก็นับเป็นอันนี้เอาจั่งซี้นะ ที่ว่าเขามาตรฐานเกณฑ์ว่านับเทียร์ 1 เทียร์ 2 เทียร์ 3 คือมาตรฐานว่าอันติดหลายหลายมากๆ แล้วขั้นวิกฤตจั่งซี้นะ คิดฮอดบ้านบ่ คิดฮอดค่ะ คิดฮอด คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่ มันบ่ได้ไปไสมาไสหลาย ก็ไปทำงาน กลับมาบ้าน ช้อปปิ้ง ชีวิตนี่คือว่ามันบ่ได้ออกไปเที่ยวไสจั่งซี้นะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วง ก็เข้าใจสถานการณ์อยู่ล่ะ แต่ว่าลางเทื่อมันตึงเครียดมันนี่เนาะ แฮ่งเห็นอยู่ในยูทูบเมืองไทยเนาะ พากันไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ โอ้ย สนุกไปหากิน <laughs> อิจฉาบ่ อิจฉาค่ะ อิจฉาอยู่ แต่ว่าให้กลับไปเมืองไทยก็กลับไปบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่ามันต้องไปกักตัว 14 มื้ออยู่โรงแรมจั่งซี้นะ มันบ่มีเงินไปกักดอก มันแพง ที่สำคัญก็กว่าสิกักตัว กว่าสิออกไปได้ เวลาก็เบิดแล้ว เพราะว่าแม่บ้านคันสิกลับไปเมืองไทย เวลาสูงสุดสิได้กลับไปก็แค่ 4 อาทิตย์ ไปเสียเวลากักตัว 2 อาทิตย์เบิดไปละ อีก 2 อาทิตย์ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง กลับมายังสิได้มาล็อก แต่ว่าอยู่นี่คันได้ว่ากักตัวเขาก็กักอยู่บ้านจั่งซี้นะ แต่ว่า มันสิไปอยู่จั่งใดล่ะโรงแรม ไปก็สิไปผู้เดียวไปบ่เป็นอีก มันต้องไปหลายๆ คนก็เสียเงิน โอ้ย คันไปเสียโรงแรม 2 อาทิตย์ มันจะได้ออกไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ มันก็คุ้มอยู่ล่ะ แต่อันนี้มันบ่แม่น มันอยู่ซื่อๆ จั่งซี้นะ แม่บ้านก็เลย โอ้ย อดเอาพุ้นละ ปีหน้าฟ้าใหม่ คันอะไรมันคลี่คลายไปแล้วก็คือสิได้กลับไปดอกติ อยากกลับไปเมืองไทย กลับไปยามพ่อยามแม่ บ่ได้กลับไปหลายก็ฝัน จนได้ฝัน ฝันฮอด ฝันถึงพ่อถึงแม่ ฝันนั่นฝันนี่ โอ้ย มันเครียด เครียดอยู่ในใจลึกๆ จั่งซี้นะ มันผู้ใดก็คิดฮอดบ้านเบิด ธรรมดาปีละเทื่อ ลางคนก็ได้กลับปีละเทื่อ แม่บ้าน 2 ปี 4 ปีแล้วนะคะ เข้าปีที่ 4 แล้วบ่ได้กลับนี่ มันก็เริ่มเครียดละค่ะบาดนี้ <laughs> เอาจั่งใดก็เป็นกำลังใจแรงใจสู้ๆ สู่ผู้สู่คนนะคะเนาะ มาระบายสู่ฟังซื่อดอกความในใจ กะสิพักผ่อนจักหน่อย มื้อแลงนี่กะสิไปเฮ็ดงานนะคะ กะขออย่าให้เขายกเลิกงานอีกเด้อ <laughs> ถ่ายออกแล้วถูกยกเลิกแต่งานอยู่นี่ เอา ค่อยพ้อกันใหม่นะคะ ขอบคุณหลายๆ เนี่ย ชีวิตติดเกาะกะติดอีหลี เราบ่ได้ไปไสเลย แต่ยังโชคดีนะ แม่บ้านยังมีงานทำ คันบ่มีงานทำเนี่ยแฮงสิเครียดหลายกว่าเก่า เครียด แฮงสิเครียดหลายกว่าเก่าอีกซี้นะ อันนี้ยังมีงานทำ ลูกก็ยังได้ไปโรงเรียน มันก็ยังบ่ได้อยู่นำกันตลอด 24 ชั่วโมง ก็ยังมีเวลาว่างจั่งซั้นจั่งซี้อยู่นะ ก็เอา สู้ๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ